สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับแล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเรามากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นประเด็นหลังเกมเหมือนเดิมนะฮะเป็นบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากนะครับเทนฮากเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์ภาพรวมของเกมแล้วก็ประเด็นสำคัญออกมาอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะครับเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของการไม่ส่งคริสเตียโนโรนัลโดลงเล่นเป็นตัวจริงหรือว่า มีคำถามมากมายเกี่ยวกับเรื่องของการส่งโรนัลโดแล้วกันนะครับบางคำถามก็เกิดขึ้นว่าทำไมโรนัลโดเป็นเพียงแค่ตัวสำรองในเกมนัดนี้นะครับทั้งที่มาร์เซียลได้รับบาดเจ็บเทนฮากเนี่ยกล่าวว่ามันชัดเจนครับที่ได้เห็นในช่วงครึ่งหลังว่าเราเนี่ยดีกว่าเดิมในช่วงแดนกลางเมื่อมีเอริกเซนเนี่ยถอยต่ำลงมานะครับเราก็มีการส่งโรนัลโดขึ้นหน้าไปจากนั้นเนี่ยเราก็สร้างสรรค์โอกาสได้เพิ่มขึ้นแต่ว่าน่าเสียดายที่เราเนี่ยไม่สามารถทำประตูได้ทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาครับคุณเนี่ยไม่สามารถบังคับมันได้ครับโรนัลโดอยู่ในการซ้อมเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองครับประมาณสัก1สัปดาห์ได้ซึ่งตอนนี้มันก็ต้องมีการเร่งความฟิตเพิ่มขึ้นอีกนะครับเขาต้องทำมากกว่านี้เพื่อให้มีความฟิตที่ดีขึ้นแล้วก็เกมนี้ช่วยเขาได้นะครับแล้วก็เขาเนี่ยจะดีขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอนนะครับภาพรวมเนี่ยนะครับถ้าสรุปกันดีๆเนี่ยก็คือโรนัลโดเนี่ยยังมีความฟิตไม่ถึงนะครับไม่ถึงที่จะส่งลงเล่นเป็นตัวจริงทำให้เทนฮากเนี่ยก็ ไม่ได้ส่งลงเป็น 11 ตัวจริงนัดนี้นะครับแต่ว่าตัวสำรองก็ส่งลงมาในช่วงครึ่งหลังอย่างที่เราทราบกันนะครับส่วนเรื่องของตำแหน่งเนี่ยนะฮะก็ชัดเจนนะครับว่าคือมันก็ต้องใช้ฟอร์นายไปก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นคำตอบที่เอริกเทนฮากให้สัมภาษณ์แล้วนะครับเรื่องของการให้โอกาสของโรนัลโดนะครับชัดเจนกันดีแล้วก็ประเด็นต่อมาครับโยงมาในเรื่องของภาพรวมของเกมนะครับ เทนฮากเนี่ยก็ออกมายอมรับครับว่าเจองานที่ยากแล้วก็มีการตำหนิ Manchester United ก็คือผู้เล่นภาพรวมนี่แหละที่ มีการเสียประตูกันแบบง่ายๆในเกมนัดนี้นะครับทำให้ทีมพ่ายแพ้กันไป 2-1 นะครับเทนฮากเนี่ยกล่าวว่ามันเป็นงานที่ยากมากครับเราเนี่ยต้องซ้อมกันอย่างหนักวิเคราะห์แล้วก็เดินหน้ากันต่อไปในลำดับต่อไปนะครับแน่นอนครับว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีซะเลยนะครับแล้วก็น่าผิดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งผมเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับงานแบบนี้นะครับเราเนี่ยปล่อยให้เสียประตูแบบง่ายๆถึง2ประตูแล้วก็เล่นกันแบบไม่เป็นระบบกันเอาเองนะครับนอกจากนี้ครับนักข่าวเนี่ยก็ได้มีการโยงไปในเรื่องของการเสริมทัพด้วยนะครับเทนฮากเนี่ยก็บอกว่าเราทำให้ดีกว่านี้ ด้วยนักเตะที่เรามีอยู่นะครับเราทำพลาดในเวลาการครองบอลนะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยยืนกันผิดพลาดนะครับ เราเนี่ยต้องเรียนรู้จากเกมนี้ให้รวดเร็วที่สุดซึ่งทางไบรตันเนี่ยเป็นทีมที่ดีครับก็ต้องชมในสิ่งนี้ด้วยนะครับแต่ผมเนี่ยดูทีมของผมเองแล้วเนี่ยเราเนี่ยไม่ควรเสียประตู2ประตูแบบง่ายๆอย่างที่เราได้เห็นกันนะครับส่วนข้อดีที่ได้เห็นครับเทนฮากบอกว่าผมเห็นทีมเป็นหนึ่งเดียวกันครับแล้วก็พยายามสู้แล้วก็พยายามลุกเข้าใส่อย่างน้อยเนี่ยเราก็สร้างสรรค์โอกาสแล้วก็โอกาสได้ของเกมนี้มาจากจังหวะที่บรูโน่ยิงแต่ว่ายิงข้ามคานกันออกไปนะครับโอเคนี่คือบทสัมภาษณ์ของทางเทนฮากที่สรุปรวบรวมกันมานะครับ ส่วนฝั่งของรอยคีนกันหน่อยนะครับตำนานนักเตะของแมนยูเราเนี่ยนะฮะ รอยคีนเนี่ยมีมุมมองอย่างไรนะครับ รอยคีนเนี่ยก็บอกว่าเราเนี่ยต้องให้เวลาแล้วก็ให้งบการเสริมทัพเทนฮากหน่อยนะครับซึ่งรอยคีนเนี่ยกล่าวว่าเราต้องให้โอกาสเอริกเทนฮากครับให้งบการเสริมทัพของเขาด้วยนะครับเขาเนี่ยต้องการนักเตะรายใหม่เข้ามาช่วยทีมโดยด่วนมีการประท้วงจากกองเชียร์มากขึ้นในวันนี้ครับมันคือปัญหาใหญ่เลยแล้วก็มันเป็นปัญหาใหญ่มากสำหรับสโมสรอย่าง Manchester United อีกด้วยนะครับซึ่งนอกจากนี้ครับรอยคีนเนี่ยก็ได้มีการโยงไปในเรื่องของเฟร็ดแล้วก็แม็กโทมินีครับมิดฟิลด์คู่กลางที่ยังทำได้ไม่ดีพอในเกมนัดเปิดสนามนัดนี้นะครับรอยคีนเนี่ยกล่าวว่าตำแหน่งมิดฟิลด์ขาดการตัดสินใจนะครับแล้วก็ความหลักแหลมในทางด้านฟุตบอลนะครับซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหามาอย่างยาวนานแล้วนะครับเฟร็ดกับแม็กโทมินีเนี่ยยังไม่ดีพอพวกเขาเนี่ยพาให้ Manchester United กลับไปแข่งขันกับทีมหัวตารางไม่ได้หรอกเราเห็นมาสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าครับพวกเขาเนี่ยไม่ไหวอย่างชัดเจนนะครับส่วนทางด้านพอสโคครับก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่ได้ออกมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันครับพอสโคเนี่ยกล่าวว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ช็อกมากๆนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ร้ายแรงมากในช่วงครึ่งแรกนะครับมันมีสัญญาณเตือนตั้งแต่ 2-3 นาทีแรกแล้วนะครับว่ามันจะออกมาค่อนข้างแย่สำหรับสโมสรแมนยูแม็กโทมินีพยายามเลี้ยงบอลไปเองครับซึ่งมันก็น่าตลกมากเลยคุณภาพแดนกลางเนี่ยมันก็ห่วยแตกมากๆครับผมดีใจครับที่เขาเนี่ยไม่โดนไล่ออกครับจากจังหวะที่ไปยันใส่คู่แข่งอย่างที่เราได้เห็นกันนั่นแหละใส่มอเสสคาเซโดนะครับแต่ผมเนี่ยคิดว่าเขาก็โชคดีเล็กน้อยนะรวมถึงเป็นอีกครั้งครับที่เขาเนี่ยพยายามเลี้ยงบอลไปเองมันก็ดูเหมือนว่าไร้สาระจริงๆเลยนะครับในจังหวะแต่ละจังหวะที่แม็กโทมินีเล่นมันสามารถเป็นใบแดงได้เลยนะครับซึ่งในจังหวะแบบนั้นเนี่ยมันสามารถเป็นใบแดงได้เลยนะครับคุณภาพแดนกลางของเราเนี่ยยังห่างไกลจากคำว่าดีครับแล้วก็เราเนี่ยก็เห็นแล้วครับมาหลายปีนะกับนักเตะ2คนนี้ครับเฟสแล้วก็แม็กโทมินีเทนฮากเนี่ยอาจต้องเลือกส่งใครคนใดคนหนึ่งลงสนามครับแต่ไม่ว่าเอาคนไหนลงเนี่ยมันก็อาจจะมากเกินไปด้วยซ้ำนะครับเฟสจ่ายบอลเสียทั้งเกมครับแม็กโทมินีก็พยายามเลี้ยงเองแล้วก็เสียบอลสิ่งที่เราแก้ไขง่ายๆครับก็คือเพียงแค่คุณเนี่ยจ่ายบอลไปที่นักเตะที่ดีที่สุดของคุณ มันก็ไม่ได้ยากอะไรครับมันเป็นอะไรที่ร้ายแรงมากครับในเกมนัดนี้ในรูปแบบการเล่นแบบนี้ครับก็นี่คือเจาะจงไปที่เฟร็ดแล้วก็แม็กโทมิเนโดยเฉพาะครับสำหรับประเด็นของพอสโคนะครับขณะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับก็ได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับการยืนตำแหน่งเซนเตอร์คู่กับลีซันโดรมาติเนสนะแฮร์รี่แม็กไกวร์บอกว่าผมกับลีซันโดรมาติเนสเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นคู่กันสักเท่าไหร่นะครับซึ่งเราก็ทราบกันดีว่ามาติเนสเนี่ยเพิ่งย้ายมาบางครั้งเนี่ยเราก็ทำบางอย่างที่ไม่ตรงกันครับแต่ว่าผมเนี่ยก็มั่นใจว่าเราจะดีขึ้นแล้วก็เก็บคลีนชีทได้หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับจะเห็นได้ว่าสองเนี่ยจะมีจังหวะขัดขันเกินอยู่แต่ว่าเราก็เข้าใจกันได้เนาะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่ามาติเนสเนี่ยเพิ่งย้ายมาด้วยนะครับเราจะไปกดดันซะทีเดียวก็ไม่ถูกต้องส่วนเรื่องของกราแฮมพอตเตอร์นะครับกุนซือของทางไบรตันก็ออกมาชื่นชมฟอร์มของลูกทีมนะครับว่าสุดยอดมากแล้วก็เหมาะสมกับการคว้าชัยชนะในเกมนัดนี้อีกด้วยนะครับที่สามารถเอาชนะแมนยูได้ 2-1 นะครับโอเคประมาณนี้ฮะส่วนเรื่องราวอื่นๆครับที่น่าสนใจเนี่ยนะครับก็โยงมาในเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับมาโก อาร์นาโตวิชนะครับซึ่งผมเนี่ยมีการพูดถึงไปแล้วนะครับในประเด็นที่อาร์นาโตวิชเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแล้วก็มีการพูดถึงว่าเฮ้ยมันเป็นข่าว gossip แต่ล่าสุดมีรายงานจากเดอะเทเลกราฟครับมีการระบุกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ย ได้มีการยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน 8.5 ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวมาโก อาร์นาโตวิชแต่ว่าถูกโบโลญญาเนี่ยบอกปัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเรื่องของการมองหาศูนย์หน้ารายใหม่หรือว่าตัวรุกรายใหม่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าแมนยูเนี่ยก็กำลังมองหาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเรื่องของตัวเลือกเนาะเพราะว่าตัวเลือกหลักเนี่ยแมนยูก็แป๊กไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ตัวเลือกหลังที่มีข่าวพวกเซสโก้พวกคลาสิสเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามีหลายทีมให้ความสนใจมันก็ยากไปอีกนะครับในรายของแอนโทนีที่ให้ความสนใจหลักๆเนี่ยก็ราคาสูงเกินไปก็ มองมาเป็นเป้าหมายรองลงมาอีกนะครับก็คือพวกอนาโตวิชนี่แหละที่มีโอกาสหน่อยแต่ว่าสุดท้ายโบโลญญาก็บอกปัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งตามรายงานเนี่ยนอกจากทางเทเลกราฟเนี่ยยังมีดิมาเซโอนะครับนักข่าวคนดังจากฝั่งของอิตาลีก็ confirm เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยแต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ แต่มีรายงานจากเทนฮากนะเทนฮากเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้นะเทนฮากเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยไม่อยากระบุชื่อนักเตะคนไหนครับในช่วง pre-season เราเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะราวๆ250 คนได้แล้วมั้งซึ่งในตอนนี้เรากำลังพิจารณาว่าแรดฟอร์ดเนี่ยคือศูนย์หน้าแต่เขาเนี่ยทำผลงานช่วง pre-season กับเราได้ดีนะครับกับการถางออกไปเล่นด้านซ้ายมากกว่านะครับก็นี่คือสิ่งที่เทนฮากให้คำตอบนะครับและในส่วนมุมมองของซามูเอล ลัคเฮิร์ตนะครับซึ่งเป็นนักข่าวของ MEN เนี่ยนะฮะก็ได้มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับซามูเอล ลัคเฮิร์ตเนี่ยมองในทิศทางว่าดีลเนี้ยมันเหมือนกับเป็นดีลที่คล้ายๆกับดีลของอิกาโลนะครับ เป็นดีลที่เร่งด่วนนะครับคิดไม่ออกก็ซื้อไปก่อนอะไรประมาณนั้นครับเราเนี่ยเคยเซ็นอิกาโลมาแล้วนะครับแล้วก็ควรที่จะเป็นดีลสุดท้ายด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าใน2ปีถัดมาเนี่ยเราเนี่ยก็กลับไปเซ็นในรายของอาร์นาโตวิชเข้ามาอีกนะครับที่กำลังจะมีข่าวว่าแมนยูเนี่ยให้ความสนใจอย่างหนักรวมถึงมีความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญานักเตะรายนี้ค่อนข้างสูงด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้หลายๆสื่อในอังกฤษที่เป็นสื่อชั้นนำเนี่ยก็รายงานเป็นเสียงเดียวกันด้วยนะครับว่าแมนยูให้ความสนใจนะครับซึ่งมันก็น่าตกใจครับที่ยังมีการสนับสนุนเรื่องของผู้จัดการทีมแบบไม่ดูทิศดูทางเลยนะครับในเรื่องของการให้มีการซื้อนักเตะรายที่ดูเหมือนที่จะไม่เหมาะสมกับแมนยูเข้ามาก่อนนะครับมันก็ดูจะเป็นข้อบกพร่องนะเป็นข้อบกพร่องที่เยอะมากๆนะครับมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นกับสโมสรแมนยูครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะมองไปเนี่ยนะฮะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับซีซั่นใหม่แล้วก็ในยุคของทางเทนฮากเนี่ยเราควรที่จะมีการสร้างทีมใหม่มากกว่าที่จะซื้อนักเตะแบบว่าอายุเริ่มเยอะแล้วนะครับถ้าเกิดแบบมองเป็นสโมสรอื่นเนี่ยมันยังพอเข้าใจได้แต่นี่คือแมนยูครับการไปซื้อนักเตะแบบเนี้ยมันเหมือนกับวนลูปแล้วก็ไม่ได้แบบมองไปข้างหน้าซะทีเดียวนะครับนี่คือมุมมองของทางซามูเอล ลัคเคิร์สนะที่เขามองกันออกมาซึ่งนอกจากนี้ลัคเคิร์สเนี่ยก็ได้มีการบอกนะฮะว่าที่แมนยูสนใจอาร์นาโตวิชเนี่ยเหมือนกับเป็นการมองว่านักเตะรายเนี่ยมีศักยภาพนะครับเทนฮากมองแล้วว่าเป็นนักเตะที่ดีคนหนึ่งถึงแม้ว่าอายุจะมากแล้ววัย 33 ปีนะครับแล้วก็การซื้ออาร์นาโตวิชเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกในแบบรูปแบบ rotation ได้นะครับเป็นตัวสำรองบางเกมที่เหมาะสมก็ลงมานะครับบางเกมที่ตัวหลักเนี่ยเหนื่อยเจ็บหรือว่ามีปัญหาก็ลงไปนะครับซึ่งก็มองกันได้ว่าน่าจะเป็น choice แบบนี้มากกว่านะครับซึ่งในมุมมองของผมนะผมมองว่ามันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าแมนยูเนี่ยจะไม่มีตัวเลือกเกี่ยวกับแนวรุกเลยเหรอนะครับทำไมถึงกลับไปมองในรายของมาโก อาร์นาโตวิชนะครับ ทั้งที่อายุก็เข้าวัย 33 ปีแล้วนะครับเรื่องของฝีเท้าเนี่ยโอเคผมยังมองว่าอาร์นาโตวิชเนี่ยเป็นนักเตะที่ดีคนหนึ่งแหละแต่ว่าการที่ไปซื้อนักเตะในช่วงวัยนี้นะครับแล้วก็มันทำให้ผมแอบคิดนะว่ามันก็เหมือนกับดีลที่เร่งด่วนที่เราไปเซ็นทั้งอิกาโลอย่างที่ลัคเคิร์ดบอกหรือว่าในรายของคาวานี่นะครับหรือว่าวันท้ายที่เราเนี่ยไปเซ็นคริสเตียโนโรนัลโดเข้ามาในยุคของโอเล่คือมันเหมือนกับดีลที่ไม่ค่อยได้คิดสักเท่าไหร่นะครับคิดได้วันนั้นแล้วก็ซื้อเข้ามาเลยเป็นดีลแบบต้องตื่นตัวหน่อยนะครับหลังจากที่เราดูแล้วเนี่ยว่ามันมีข้อผิดพลาดกันเกิดขึ้นนะครับนี่คือมุมมองของทางซามูเอล ลัคเคิร์ดแล้วก็ สิ่งที่ผมมองนะครับส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ยังมีเรื่องของอาร์นาโตวิชมาเล่าสู่กันฟังเพิ่มเติมนะครับก็มีข้อมูลกันออกมานะครับว่าตอนนี้นะฮะ เอเย่นหรือว่าพี่ชายของอาร์นาโตวิชเนี่ยออกมายอมรับนะฮะว่า เป็นเรื่องจริงครับที่มีข้อเสนอจาก สโมสรชื่อดังสโมสรหนึ่งนะครับเขาไม่ได้ระบุนะว่าเป็นสโมสรไหนแต่ว่า มีการยื่นเข้ามาจริงให้พิจารณานะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวจะมีการติดต่อกับโบโลญญาเพื่อทำความเข้าใจว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้ไหมนะครับเราก็รอติดตามกันนะครับ ขณะเดียวกันครับทางฝั่ง ESPN เนี่ยมีการมองว่าการเจรจาเซ็นสัญญาคว้าตัวเบนจามินเซสโกกับมาโกอานาโตวิชเนี่ยมีความ แตกต่างกัน คือหมายถึงว่า แมนยูก็สนใจทั้งอานาโตวิชด้วย แล้วก็เบนจามินเซสโกด้วยนะครับที่แมนยูยังคงเดินหน้าเจรจากับทางเซาบวกอยู่แบบต่อเนื่อง ส่วนอานาโตวิชเนี่ย ถึงแม้ว่าเพิ่งจะมีข่าวนะครับ แต่ว่า แมนยูก็เอาจริงเอาจังด้วยทั้ง2ดีลนั่นแหละนะครับเพื่อเพิ่มเติมในตำแหน่งตัวรุกเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ นอกจากนี้ในรายของเซสโก้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ก็อย่างที่บอกกันไปว่า หลายๆทีมในยุโรปอ่ะให้ความสนใจเซาบวกเนี่ยก็มีความต้องการที่จะเก็บเขาไว้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมี chelsea ที่เป็นคู่แข่งแล้วก็อีกหลายๆทีมด้วยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ส่วนฝั่งของมาโก อานาโตวิชเนี่ยก็ต้องบอกว่าแมนยูติดต่อไปแล้วนะครับ เบื้องต้นเทนฮากก็มองว่า นักเตะที่เขาต้องการเนี่ยก็คือนักเตะที่มีประสบการณ์นะครับในตำแหน่งศูนย์หน้าในตำแหน่งตัวรุกนะฮะหากองหน้าที่มีประสบการณ์มาอีกสักหนึ่งรายนะครับ แล้วก็ เป็นคนที่คุ้นเคยนะครับ เพราะว่า ทางเอริกเทนฮากเนี่ยเคยร่วมงานกับทางอานาโตวิชมาก่อนที่ FC ทเวนเต้นะครับในสมัยที่เขาเป็นโค้ชนั่นแหละ แล้วก็เทนฮากเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบอานาโตวิชเป็นอย่างมากนะครับ เป็นแฟนตัวยงอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเทนฮากเนี่ยถึงต้องการนะครับ เพราะว่า คือเป็นคนที่คุ้นเคยแหละ สังเกตดูได้เลยนะครับว่าเทนฮากเวลาซื้อนักเตะเนี่ย เอาเฉพาะ3รายที่ได้มีการเซ็นเข้ามาเนี่ยก็เป็นนักเตะที่เขาคุ้นตา แล้วก็เห็นมาแล้วเคยสัมผัสมาแล้วนะครับ มาเลเซีย คนละทีมก็ตาม แต่ว่าก็เคยสัมผัสเคยเห็นมาแล้วฟอร์มการเล่นภาพรวมมาแล้วในลีกฮอลแลนด์นะฮะเอริกเซนก็เคยเห็นมาแล้วนะครับ เคยสัมผัสมาแล้วนะฮะแล้วก็ ลีซันโดรมาร์ติเนสชัดเจนนะครับรวมถึงนักเตะอีกหลายรายที่เราเป็นข่าวอย่างหนักอ่ะพวกเฟรงกี้เดยองแอนโทนีประมาณนั้นนะครับ มันก็เลยอาจจะแบบจำกัดวงกว้างลงมาหน่อยนะครับในเรื่องของตัวเลือกนะฮะตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีการพูดถึงกันนะเรื่องของเกี่ยวกับการที่เทนฮากเนี่ยไม่ยอมมองหาตัวเลือกสำรองนะครับเอาแต่คนคุ้นเคยหรือว่าเอาแต่นักเตะรายเดียวโฟกัสแค่นักเตะรายนั้นเพียงแค่รายเดียวมันก็เลยแบบไม่คืบหน้าในเรื่องการมองหานักเตะรายใหม่นะครับพอพูดถึงนักเตะที่แมนยูมักจะวนเวียนอยู่ก็คือเฟรงกี้เดยองครับก็มีข่าวเฟรงกี้เดยองมาฝากกันนะครับเรามาดูจังหวะของเฟรงกี้เดยองกันก่อนนะครับจังหวะนี้มันสะท้อนให้เห็นในรูปแบบการเล่นของแมนยูในเกมที่พบกับไบรตันเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะครับซึ่งมันเป็นจังหวะที่เฟรงกี้เดยองเนี่ยมารับบอลจากเพื่อนในพื้นที่แดนฝั่งตัวเองนะครับซึ่งมันเป็นจังหวะที่เจ้าตัวถนัดอยู่แล้วนะครับจากนั้นเนี่ยเดยองเนี่ยก็สลัดตัวประกบ1คนถึง2คนแล้วก็พาบอลเนี่ยขึ้นไปข้างหน้าซึ่งเป็นการโชว์เทคนิคความสามารถเฉพาะตัวนะครับการแกะเพจการแกะตัวประกบนะครับรวมถึงการเคลื่อนที่ การไปกับบอลที่ดีนะครับซึ่งเราจะได้เห็นว่าตอนแรกเนี่ยเฟรงกี้เดยองเนี่ยลงมาเอาบอลถูกไหมครับในแดนตัวเองนะเราก็พาบอลขึ้นไปแดนหน้านะครับจากนั้นเนี่ยพอเดยองเนี่ยพาบอลขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่ามีตัวเลือกจ่ายเต็มไปหมดเลยนะครับจากนั้นเดยองก็จ่ายลูกยากนะครับตามช่องเนี่ยนะฮะให้กับผู้เล่นฝั่งขวาก็คือโอบาเมยองนะครับโอบาเมยองก็ตบเข้ามาแต่ว่าก็ไม่เกิดประตูเกิดขึ้นในจังหวะในเกมนัดนี้นะครับก็น่าเสียดายเหมือนกันเดยองเนี่ยก็พาบอลขึ้นมาแบบสวยๆแล้วนะครับซึ่งสิ่งนี้นะครับมันอธิบายได้ว่าพอเราได้มองในเกมพบกับไบรตันเนี่ยตำแหน่งคล้ายๆกันเนี่ยก็คือพวกแบบเฟร็ดกับแมคโทเมนีถูกไหมครับโดยเฉพาะเฟร็ดเนี่ยที่ลงมาต่ำแล้วก็ต้องพาบอลขึ้นไปแล้วก็มันจะมีบทสัมภาษณ์หนึ่งที่ผมบอกไปว่ามันจะคล้ายๆกับสิ่งที่พอสโคพูดนะฮะพอสโคเนี่ยพูดว่าเฟร็ดเนี่ยเป็นตัวต่ำถูกไหมครับแล้วก็แมคโทเมนีเนี่ยเอาแต่เลี้ยงนะครับสองนี้เอาแต่เลี้ยงแล้วก็เสียบอลเป็นประจำนะครับแล้วก็ทำให้เราได้เห็นภาพเลยครับนี่คือสิ่งที่เทนฮากต้องการนะนักเตะประเภทแบบนี้นะครับที่คืออยู่ในฝั่งแดนตัวเองเป็นตัวสุดท้ายเป็นแดนกลางตัวสุดท้ายแต่ว่าเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้พาบอลขึ้นมาจากแนวลึกจนไปถึงแดนหน้าได้นะครับซึ่งเฟรงกี้เดยองทำได้แต่ว่าเฟร็ดกับแมคโทเมเน่เนี่ยยืนในตำแหน่งแบบนั้นได้แต่คุณภาพเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับซึ่งเฟร็ดกับแมคโทเมเน่พยายามทำแต่ก็เสียเป็นประจำนะฮะสิ่งนี้พอสโคคอมเมนต์ไว้แล้วนะครับซึ่งผมก็มองเห็นกับสิ่งเดียวกับพอสโคเลยนะครับว่าซึ่งสิ่งที่สองคนนั้นพยายามทำเนี่ยมันก็คล้ายๆกับเฟรงกี้เดยองนี่แหละแต่ว่าพอผลลัพธ์ออกมาเนี่ยมันคนละแบบเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอามาพูดถึงกันด้วยเกี่ยวกับคุณภาพของเฟรงกี้เดยองที่ ทำไมเทนฮากเนี่ยถึงอยากได้นักเตะรายนี้นะฮะเพราะว่าต้องการสิ่งแบบนี้แหละที่เราจะได้เห็นกันแหละแต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นเรื่องยากไปแหละนะครับเพราะว่า อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะก็ต้องเข้าใจว่าตอนนี้นะครับ ทางลาปอต้าเนี่ยนะฮะประธานสโมสรของบาร์ซ่าก็ออกมาเน้นย้ำนะฮะว่าทางเฟรงกี้เดยองเนี่ยจะอยู่กับทีมต่อไปนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็อยากให้เขาอยู่กับทีมต่อไปด้วยนักเตะเองก็ อยากอยู่กับทีมต่อไปด้วยถึงแม้ว่าจะมีข้อเสนอยื่นเข้ามาแต่ว่าก็ สุดท้ายเนี่ยอยากรั้งเฟรงกี้เดยองอยู่กับทีมต่อไปก่อนนะครับขณะเดียวกันเนี่ยนะครับทางฝั่งแมนยูเราก็มีรายงานจาก เดอะการ์เดียนนะครับสื่อดังเลยนะฮะก็มีการระบุกันออกมาครับว่าแมนยูแล้วก็เทนฮากเนี่ยยังคงหวังที่จะดึงตัวเฟรงกี้เดยองเข้ามาร่วมทีมนะครับ นี่แหละมันก็เลยเป็นที่มาว่า คนเนี่ยนะครับหรือว่าแฟนบอลเนี่ยเริ่มที่จะมีการคอมเมนต์แล้วนะฮะว่าเฮ้ยทำไมไม่ move on สักทีนะครับทำไมแบบว่าไม่เปลี่ยนความสนใจสักทีนะฮะเข้าใจแหละว่าเทนฮากเนี่ย ชอบนักเตะรายนี้มากที่สุดนะครับแล้วก็ไม่อยากแบบว่าไปสนใจนักเตะรายที่ไม่ได้อยู่ในหัวหรือว่าไม่ได้อยู่ในการทำทีมนะครับในสิ่งที่เขาคิดนะฮะแต่ว่า มันก็ต้องมีแผนสำรองกันเอาไว้นะครับถ้าเกิดนักเตะรายนี้ไม่ได้คุณก็ต้องมองหาแผนสำรองกันเอาไว้นักเตะที่ใกล้เคียงหรือว่าในคุณภาพแบบเดียวกันแต่ว่าเป็นยี่ห้ออื่นอะไรประมาณนั้นนะฮะถ้าเปรียบเทียบเป็นรองเท้าหรือว่าเป็นแบรนด์เสื้อนะ สวยเหมือนกันแต่ว่าเป็น คนละยี่ห้อนะครับอะไรประมาณนั้นอ่ะมันก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าแต่ถ้าเกิดคุณไม่ซื้อเลยคุณก็เห็นอยู่นะครับว่าเรื่องของคุณภาพเกี่ยวกับแดนกลางเนี่ยเป็นอย่างไรนะตอนนี้เกมแรกคุณก็เห็นอยู่แล้วนะฮะ อ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปเรื่องราวต่อไปกันต่อนะครับ ส่วนเรื่องของเรรอยซาเน่ครับที่มีการเล่นข่าวกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ย อาจจะมีการสร้างเซอร์ไพรส์ครับโดยการแสดงความสนใจเรรอยซาเน่ปีกตัวเก่งของทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งนักเตะรายนี้นะครับก็เพิ่งมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูไม่กี่วันก่อนนะครับหลังจากที่แมนยูเนี่ยก็ไปเชื่อมโยงกับแอนโทนีแล้วก็เราทราบดีว่าเป็นดีลที่ยากไปแล้วนะครับก็เลยอาจจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายไปอีกนะครับแล้วก็มาหานักเตะคุณภาพนะฮะแต่ว่ามันก็ยากอีกแหละมาหาเรรอยซาเน่ที่รู้ๆกันอยู่ซึ่งเราก็ทราบดีว่าทางบาเยิร์นเขาก็ไม่ยอมปล่อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอมันมีข่าวออกมาเพียงแค่ไม่กี่วันครับทางผู้อำนวยการของทางบาเยิร์นเนี่ยก็ออกมา confirm เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับว่าข่าวที่เรรอยซาเน่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับแล้วก็เรรอยซาเน่เป็นนักเตะคนสำคัญของทีมอีกด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ชัดเจนนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ